สุดแรงค์เกิด คอนเทนต์จัดอันดับให้กับทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ จะขอจัด rank ให้กับ 5 อันดับคนสุดแห่งปี ที่ขอบอกก่อนเลยว่าตัวเลขลำดับไม่มีผลต่อการจัดอันดับใดๆ ลำดับที่ 1 เค้กด้วยวัยเพียง 25 ปี แต่ทำธุรกิจ 5 อย่าง สร้างยอดขายกว่า 5 ล้าน ส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากมีธุรกิจ จนเกิดกระแสคำถามว่าเพราะบ้านรวยใช่ไหมถึงทำได้
ถ้าบ้านรวยแล้วคงไม่มาทำอะไรอย่างนี้หรอกผมทำมาตั้งแต่อายุ19คือเริ่มจากเงินแค่ประมาณสัก 10,000 บาทอะไรเงี้ยครับการลงมือทำครับเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขาเห็นนะครับว่าเราทำได้
ลำดับที่ 2
อีกระเทยมึงไอ้อีกระเทยเป็นพระพูดไม่ได้ยังไงเนี่ยปราชิกปราชิกมึงอะปราชิกแล้ว
ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกวันนี้โซเชียลทำให้มุมมองของคนต่อพระและศาสนาเปลี่ยนไป รวมถึงกรณีหลวงพี่โดเรม่อนที่ทำให้เกิดการตั้งคำถามขึ้นมากมายในสังคม และจากกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมทำให้สุด EP นี้มียอดวิวกว่า 10 ล้าน
ชีวิตฆราวาสนะ ก็ถือว่าเป็นเด็กที่พูดง่ายๆว่าเป็นเด็กที่คนทั้งตำบลประนามว่าเด็กที่เลวมากๆ ตอนที่เริ่มทำ YouTube ก็ไม่ได้คิดอะไร อัดคลิปบ้างนั่งเทศนั่งแลบ้างอะไรบ้างที่นั่นคือปังมากเลยที่เราแหล่แล้วก็มีเด็กมาเป็น beatbox พระผู้ใหญ่ท่านก็ไม่ได้ห้ามนะ แต่ท่านก็บอกว่าถ้าท่านทำแล้วมีจุดมุ่งหมายในการสอน ในการให้คนเข้าวัดให้เด็กฟังธรรมะได้มากขึ้น ก็ทำไปดิ
ลำดับที่ 3 กันเนอร์ เด็กไทยเคยเหลว ที่ไปไกลถึง Vogue เมกา หลังหลงผิดกับสิ่งเสพติดไปกว่า 3 ปี กันเนอร์ ได้หยิบจับเอาความชอบมาทำเสื้อ custom ที่ว้าวไปไกลถึง Vogue เมกา เลเวลความสุด 8 หลอดปรอดแตก
เมื่อก่อนคือเล่นยาทุกวันอะมัวซัวมากๆเลย แต่ตอนนี้ผมก็ไม่ได้เล่นแบบเมื่อก่อนแล้วนะครับ หลังจากบำบัดนะครับก็เป็นคนปกติมา 2 ปีแล้วรู้สึกดีคริสเตียนก็ทักมาหาผมจะเอาเสื้อผ้าไปลง Vogue นะ ผมก็ไม่คิดว่าแบบเขาจะเอาเรื่องของผมไปลงจริงๆอะครับ
ลำดับที่ 4 น้องฮับกับความอัจฉริยะในวัย 14 ปี กับไอเดียการสร้างเสียงให้กับผู้พิการทางการได้ยิน น้องฮับเป็นเด็กไทย 1 ใน 20 Global Finalist ที่ได้บินไป present โครงการที่ Google สหรัฐอเมริกา โอ้โห น้องฮับ mega clever ฉลาดสุดๆ
ผมก็เป็นหนึ่งใน 20 Global Finalist ของ Google Science Fair นะครับ ซึ่งผมก็ได้ประดิษฐ์เครื่องช่วยฟัง 20 Global Finalist 20 คนเนี่ย ก็คือจะได้บินไป present งานที่ Google สหรัฐอเมริกา คือสิ่งที่ภูมิใจที่สุด เราได้สร้างรอยยิ้มให้กับผู้พิการทางการได้ยิน อยากจะให้มีเวทีให้เด็กเนี่ยมาแสดงเรื่องวิทยาศาสตร์หรือว่าเทคโนโลยี คือไอเดียของเด็กเนี่ยครับ จริงๆ แล้วมันคืออนาคตเลยล่ะครับ
ลำดับที่ 5 โย เมื่อความชื่นชอบในการฟังเพลง และสะสมเสื้อผ้าวินเทจ กลายเป็นอาชีพที่รัก โยเริ่มจากศูนย์ แต่ประสบการณ์ตรงนั้นคือความ success ในวันนี้ โยมีร้านเสื้อผ้าวินเทจและ streetwear ที่มีของ rare item เป็นของตัวเอง และตอนนี้กำลังขยายสาขาเพื่อฝันที่ไกลกว่านั้น ในการมีร้านที่ต่างประเทศเป็นของตัวเอง
เราแบบจากเด็กที่ไม่มีอะไรเลยเราคือจำได้เลยเคยไปหาของเพื่อจะซื้อของไปขายที่คลองหลอดก็ต้องนั่งรถเมล์ฟรีวันไหนขายของได้แบบ1,000อะดีใจมากเพราะว่าเรามีตังค์กินข้าวแล้วเว้ยกินก๋วยเตี๋ยวที่เราอยากกินอ่ะคือแบบไม่ต้องนั่งรถเมล์ฟรีแล้วเว้ยวันนี้เรานั่งรถเมล์ที่เสียตังค์กลับบ้านได้อะไรประมาณนั้นประสบการณ์ตรงนั้นที่เราทำมาตั้งหลายปีเนี่ยมันคือความ success ในวันนี้ผมมองว่าอย่างนั้นนะ
และนี่คือแรงค์5ลำดับ คนสุดแห่งปีที่พวกเรายอมรับเลยว่า สุดจริง